อีกจุดหนึ่งที่เป็นเป้าหมายการโจมตีแล้วเป็นโรงกลั่นน้ำมันอีกด้วยเนี่ยก็คือโรงกลั่นน้ำมันคิริซีซึ่งเป็นหนึ่งในโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียจริงๆเขาโจมตีตั้งแต่สี่ตุลาคมที่ผ่านมาก็คือสามวันที่ผ่านมาแต่ว่า มันยังไม่ อยู่ในสภาพที่ เสียหายจนเดินเครื่องไม่ได้จนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะปรากฏว่าหน่วยกลั่น ซี ดี ยู หก มันเกิดเพลิงไหม้ จน ไม่สามารถเดินเครื่องได้ตามปกติ และขณะนี้ต้องมีการปิดโรงกลั่นเป็นการชั่วคราวนะคะโดยรอยเตอร์รายงานว่าการซ่อมแซมน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน หน่วย ซี ดี ยู หก ซึ่งเป็นหน่วยหลักของโรงกลั่นน้ำมันคีริซีเนี่ยมีกำลังการผลิตแปดล้านตันต่อปีหรือประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาร์เรลต่อวัน เยอะมากนะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เห็นง่ายๆคือ น้ำมันร้อยละสี่สิบของกำลังการผลิตทั้งหมดของโรงงานเนี่ยอยู่ที่ ไอ้หน่วย ซี ดี ยู หก พอมันต้องปิดไปแปลว่าอะไรแปลว่าน้ำมันจากโรงกลั่นนี้เนี่ยหายไปมากกว่าครึ่ง นะมากกว่าครึ่งซึ่งอาจจะทำให้รัสเซียต้องเผชิญวิกฤตเชื้อเพลิงนะฮะเป้าหมายของยูเครนในการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันแล้วก็คลังน้ำมันของรัสเซียเนี่ยก็เพื่อไม่ให้รัสเซียมีน้ำมันส่งออกแล้วก็ได้เงินมาทำสงครามแต่อีกผลที่เกิดขึ้นก็คือว่า คนรัสเซียเองตอนนี้หลายจุดอยู่ในสภาวะขาดแคลนพลังงาน คือไอ้โรงกลั่นเนี่ยใช้ในประเทศด้วยเลยก็มีการรายงานนะคะว่าบางจุดบางเมืองต้องมีการปันส่วนน้ำมันกันใช้นะ ซึ่งแหล่งข่าวระบุนะคะว่าตอนนี้โรงกลั่น ที่ชื่อโรงกลั่นคิริซีเนี่ยเดินเครื่องได้เพียงร้อยละเจ็ดสิบของกำลังการผลิตเท่านั้น ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะพาไปดูนิดหนึ่งโรงกลั่นนี้เนี่ยมีกำลังกลั่นรวม สิบห้าอ่ะขออภัย สิบเจ็ดจุดห้า ล้านตันคิดเป็น หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการกลั่นน้ำมันทั้งประเทศ ผลิตน้ำมันเบนซิน สอง ล้านตันดีเซล เจ็ด ล้านตันน้ำมันเตา หก ล้านตันและบิทูเมนประมาณ หกแสน ตัน พอมันเสียหายมันก็เลยกระทบนะข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ Financial Times ของสหราชอาณาจักรระบุว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นมาโรงกลั่นรัสเซียอย่างน้อย สิบหก แห่งจากทั้งหมด สามสิบแปด แห่งถูกโจมตีส่งผลให้การส่งออกน้ำมันดีเซลของรัสเซียลดลงแต่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ หรือตั้งแต่เกิดสงครามนะฮะ การโจมตีทั้งหมดคือการตอกย้ำว่าอะไร คือการตอกย้ำว่าโครงสร้างพลังงานของรัสเซียยังคงเป็นเป้าหมายหลักของการโจมตีของยูเครนและเป็นจุดอ่อนของรัสเซีย เพราะว่าพี่นายเคยเล่านะว่ารัสเซียเนี่ยเป็น petro state ก็คือว่ารายได้เกือบทั้งหมดที่เอามาใช้จ่ายในประเทศทำงบประมาณลงทุนอะไรพวกนี้มันมาจากการค้าน้ำมัน เหมือนเราเอาไข่ไปใส่ในตะกร้าใบเดียว ถือไข่ ถือตะกร้าแล้วทำตะกร้าหล่นไข่แตกหมด มันเหมือนเวลาเรามีเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเออทำไมฉันชอบยกตัวอย่างหนึ่งร้อยบาทนะมีเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยจะไปลงทุนกับทองอย่างเดียวมันก็ใช่ที่ใช่ไหมถ้าทองขึ้นมันก็ดีแต่ถ้าทองลงก็ปวดหัวเพราะฉะนั้นวิธีการจัดสรรก็คือว่าเออเอาไปลงในพันธบัตรรัฐบาลเห็นบอกว่าจะซื้อได้แล้วนะประชาชนคนธรรมดา ไปลงในทองบ้างไปลงในอสังหาอสังหาริมทรัพย์บ้างเนี่ยร้อยหนึ่งของพี่นาเนี่ยมันก็จะกระจายความเสี่ยง ทีนี้ประเด็นก็คือรัสเซียเนี่ยมันกระจายไม่ได้เพราะว่ารายได้ส่วนใหญ่มันมาจากการค้าน้ำมันพอพอโรงกลั่นน้ำมันคลังเก็บน้ำมันมันโดนโจมตีเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นจุดอ่อนทำให้เศรษฐกิจของรัสเซียตอนนี้อยู่ในสภาวะที่น่าเป็นห่วงนะอันนี้ไม่ได้พูดเองโดนัลด์ทรัมป์พูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนที่แกเจอกับเซเลนสกี้บอกว่ายูเนี่ยมีโอกาสที่จะเอาดินแดนคืนจากรัสเซียได้หมดนะเพราะตอนนี้รัสเซียเศรษฐกิจกำลังแย่นะฮะ ซึ่งอาวุธที่ยูเครนใช้โจมตีรัสเซียเนี่ยหลักๆจะเป็นโดรนเพราะว่ามันผลิตได้เร็วได้ง่ายแล้วก็เทคโนโลยีไม่ได้ซับซ้อนมากนัก เมื่อเปรียบเทียบกับอีกตัวหนึ่งก็คือขีปนาวุธแต่ว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยยูเครนเขาก็เร่งพัฒนาขีปนาวุธเป็นของตัวเองคือไม่อยากจะพึ่งชาติตะวันตกอย่างเดียวละเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโอ้กว่าจะขอได้กว่าจะส่งไป พัฒนาเองเลยเพราะว่าตัวเองมีศักยภาพอยู่นะมีบริษัทต่างๆเข้ามาลงทุนมีรัฐบาลของนาโต้ให้เงินแล้วก็มี สนามทดสอบจริง ตัวขีปนาวุธที่ยูเครนพัฒนาเองตัวที่เขาชอบพูดถึงเนี่ยมันจะมีฟลามิงโกกับเนปจูน ปรากฏว่า ออกมาใช้งานแล้วนะตัวแรกขีปนาวุธร่อน เอฟ พี ห้า Flamingo Economist ของอังกฤษรายงานเมื่อช่วงเช้านะคะบอกว่ายูเครนได้เริ่มใช้ขีปนาวุธ เอฟ พี ห้า Flamingo ทำลายเป้าหมายและโครงสร้างบางอย่างในรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งขีปนาวุธตัวนี้เร็วกว่าโดรน เอฟ พี วัน ที่ยูเครนใช้โจมตีคลังน้ำมันหลายแห่งของรัสเซีย ฟลามิงโกก็ถูกเปิดตัวต่อสาธารณชนครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาคือไม่ถึง สอง เดือนนะ แล้วข้อมูลของผู้ผลิตเนี่ยฟลามิงโกเป็นขีปนาวุธร่อนยิงจากพื้นปีกกว้าง หก เมตรหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรใช้เครื่องยนต์ขับเคลื่อนอากาศยาน แอล สามสิบเก้า พิสัยการบินเท่าไหร่ไหมฮะ สามพัน กิโลเมตร เดินทางได้ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ความเร็วนะ เก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วอาวุธที่ติดไปกับมันเป็นอะไร อาวุธติดหัวรบชนิด เป็นระเบิดชนิด แฟบพันนะ เอฟ เอ บี หนึ่งพัน ราคาต่อลูก โอ้โห นี่ก็เอาเงินมาจากไหน ห้าแสนดอลลาร์สหรัฐ ลูกหนึ่งเนี่ยนะ ซึ่งถูกกว่า ATACMS ATACMS เป็นขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐที่เคยให้ยูเครนมา โทมาฮอค ขีปนาวุธ ก็แพงกว่าไอตัวฟลามิงโก โทมาฮอคเนี่ยสองล้านดอลคือยิงลูกหนึ่งเนี่ยแบบ สร้างบ้านได้สองหมู่บ้านน่ะ Attack M หนึ่งล้าน แต่ขีปนาวุธที่ติดกับฟลามิงโกแฟบพันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน แต่ก็แลก มาด้วยความเสี่ยงในการถูกตรวจจับได้ง่ายกว่านะคะเพราะว่ามันไม่ล่องหน อีตัวโทมาฮอคเนี่ยล่องหน มันตรวจจับด้วยเรดาร์ยากมากเพราะว่ามันมีพื้นผิวในการที่จะให้เรดาร์ตามเนี่ยน้อยนะฮะ แต่เอาละเขาก็ทำได้เท่านี้ก็เอาเท่านี้แล้วกันอย่างน้อยมันก็ชดเชยได้ในช่วงที่ขีปนาวุธ โทมาฮอคยังไม่มา ด้วยพิสัยที่ไกลมากนะ สามพัน กิโลเมตรเนี่ยทำให้ฟลามิงโกสามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั่วแผ่นดินรัสเซียตั้งแต่ติดชายแดนยูเครนไปจนถึงบางส่วนของตะวันออกไกลพื้นที่ใต้สุดของทะเลอาซอฟก็ไปถึงนะฮะแล้วก็สุดขอบอาร์กติกทางตอนเหนือด้วย ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าขีปนาวุธร่อนฟลามิงโกถูกใช้โจมตีตรงไหนบ้างจุดไหนบ้างทำให้ยังไม่มีข้อมูลยืนยันถึงประสิทธิภาพการทำลายล้างแต่นักวิเคราะห์บอกกับ Economist อย่างนี้บอกว่าถ้าฟลามิงโกสามารถเจาะระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียได้จะเป็นการยกระดับการทำลายล้างให้กับปฏิบัติการโจมตีไกลของของยูเครนไปไกลได้อีกขั้นนะ พิสัยทำการของฟลามิงโก ทำให้ มันสามารถ หลอกล่อระบบป้องกันภัยทางอากาศได้โดยการบินไปตามเวกเตอร์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาก่อนมุ่งสู่เป้าหมายนะฮะ ผู้ผลิตคือบริษัท Firepoint คือในยูเครนตอนนี้มีมีมี พวกผู้ผลิตอาวุธเข้าไปตั้งฐานเยอะมาก เพราะว่า ได้ทดสอบจริงเลย นะเป็นบริษัทสัญชาติยุโรปเนี่ยก็เยอะ ก็ ฟลามิงโกคนที่ทำคือ Firepoint เขาบอกว่าสามารถผลิตฟลามิงโก หรือ เอฟ พี ห้า เนี่ย สองถึงสาม ลำต่อวัน แล้วคาดว่าจำนวนดังกล่าวจะเพิ่มเป็น เจ็ด ลำในปลายเดือนนี้ อันนั้นคือฟลามิงโกตัวที่สองคือขีปนาวุธร่อนเนปจูนเมื่อวานนี้วลาดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนออกมาระบุว่าตอนนี้ยูเครนได้ใช้เนปจูนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใช้มาหลายครั้งแล้วด้วยแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วด้วยและ ด้วยการทดสอบประสิทธิภาพได้แล้วเนี่ยถึงเวลาที่จะสามารถนำขีปนาวุธมาใช้ได้อย่างสม่ำเสมอ ก็คือจะใช้อย่างต่อเนื่องเพราะว่ามันรับประกันเรื่องของผลแล้วเมื่อเมื่อคืนนี้เซเลนสกี้ออกมาแถลงข่าวแล้วก็ประกาศนะบอกว่า ยูเครน ในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะเป็นฮับของการผลิตอาวุธขายทั่วโลก การออกมาพูดถึงเรื่องขีปนาวุธเนปจูนของเซเลนสกี้มีขึ้นหลังจากยูเครนได้เปิดตัว ขีปนาวุธเนปจูนดี ซึ่งเป็นขีปนาวุธรุ่นใหม่นะเป็นตระกูลเนปจูนแต่ว่าพิสัยการยิงเนี่ยมันไกลกว่ารุ่นแรกตัวนี้ไปไกล หนึ่งพัน กิโลเมตรและถ้าหัวรบขนาดใหญ่ขึ้น ก็จะเป็นหัวรบได้ประมาณสองร้อยหกสิบกิโลเมตรนะการปรับปรุงครั้งนี้ก็ถือเป็นก้าวสำคัญในความสามารถของยูเครน ในด้านกลาโหม แล้วก็มีมือไม้ในการโจมตีลึกเข้าไปในรัสเซียเป็นสัญญาณบ่งถึงความขีดความสามารถในการออกแบบอาวุธภายในประเทศที่กำลังขยายตัวนะ ซึ่งเมื่อคืนตอนเซเลนสกี้ขึ้นเวทีเนี่ยเขาบอกว่า
Бажаю здоров'я українцям.
ภายในสิ้นปีนี้เนี่ย
Сьогодні
อาวุธต่างๆที่ถูกใช้ในสนามรบเกินครึ่ง
головне в Україні максимально збільшуємо
จะเป็นอาวุธที่ผลิตในยูเครน
лінійці дронів
พี่นาจำได้ว่าสัดส่วนของอาวุธตอน
а також збільшуємо наші
ทำสงครามปีแรกเนี่ยนะ
українські можливості.
โอ้โห ห้าต่อ เก้าสิบห้า คือส่วนใหญ่ต้องต้องเอามาจากชาติตะวันตกจากสหรัฐจากอังกฤษจากโปแลนด์ แต่ ภายในสิ้นปีนี้ก็คืออีกสามเดือนเนี่ย อาวุธยูเครน จะคิดเป็นสัดส่วนครึ่งหนึ่งที่เหลือพึ่งชาติตะวันตก และยูเครนจะเป็นฮับในการขายอาวุธไปตะวันออกกลางยุโรปและสหรัฐ